สวัสดีครับอยู่กับผม Mimik Channel นะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Raft ก่อนหน้าเนี่ย ผมได้ทำการ อัดคลิปไปแล้ว แต่ว่าเสียงมันเบามาก ผมไปเช็คไฟล์มาเสียงมันเบามาก ดีนะอัดไปนิดเดียว ก็คือผมอัดแต่ตอนที่ผม เอาแร่ทั้งหมดกับสาหร่ายเนี่ยเตรียมที่จะเผาเนาะแล้วก็ เดี๋ยวนะหาไม้ก่อน แร่ทั้งหมดกับสาหร่ายนะที่จะเผาเนี่ยเตรียมไว้แล้วก็ทำเตาหลอมเพิ่ม จาก part ที่แล้วที่ผมเก็บ clay มาตากไว้ตรงเนี้ย แล้วก็เอามา craft เตาเผาได้เพิ่ม3อันเป็นไอ้นี้อันบนซ้ายแล้วก็2อันล่าง เป็นอันใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาเนาะ ผมก็ฟาร์ม เตาเผา ฟาร์มแร่เผาแร่ไปเรื่อยๆ โอเค นอนก่อน เอายังไม่มืด เซ็งเลยอะเสียงหายเสียงในคลิปอะที่ผมอัดไว้อะ แย่เลย ผมว่าต้องปิ้งหมูกินแล้ว มีเนื้อหมูลืมไปว่ามีเนื้อหมู ปิ้งเนื้อหมูกิน โอเคครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ช่วงนี้ผมอาจจะลงคลิปช้าหน่อยเนาะ ว่ามันมีหลายอย่างที่ผมอยากทำ เกม Raft ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมจะอัดต่อเรื่อยๆถ้าไม่เบื่อนะโอเคอุ๊ยฉลามมันกัดไปตอนไหนนะ อุ้ยโลมา โลมา ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปถ่ายรูป โอ้ย ถ่ายรูปหน่อยเพื่อน โอเค นี่นี่ ป้ายอากาศหมด ไว้ไปใส่เป็นปกคลิป ก็ต่อจากนี้เดี๋ยวผมก็ฟาร์มเรื่อยๆนะเจออะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูแล้วกัน ตามนี้เนาะ ออกเดินทางต่อแล้วก็เผาแร่ไปเรื่อย เดี๋ยวผมจะสร้างเตาเผาดีกว่าเนาะ ไม่ใช่เตาเผาก็เรียกอะไร ที่ปิ้งอาหารอันใหญ่ เดี๋ยวปิ้งอันนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราค่อยโละทิ้งแล้วก็มาทำอันใหม่ อันใหม่ใหญ่กว่าเดิม เอามาไว้ไหนเดียว น่าจะไว้แถวนี่แหละ รอหมูสุกแล้วกัน เรียบร้อยหมูสุกละ อันนี้เราก็โละทิ้งไปเลย ไม่ได้ใช้ เตาปิ้งอาหารอันใหม่ ไว้ตรงนี้แล้วกัน เราตกปลาหน่อยตกปลามาย่างกินข้างหน้ามีเกาะด้วยแต่ว่า ข้ามไปก่อนแล้วกันยังไม่เข้า ยังไม่ขึ้นเกาะ ปิ้งปลาไว้ก่อนแล้วกัน โอ้แมวกวัก อ่ะมาวางไว้นี่ ผมปิ้งปลาก่อน ปลาเล็กปลาน้อยแต่เรารอไม้มาติดเยอะๆเนาะ ผมอยากขยายแพนะเนี่ยขยายให้กว้างหน่อย แล้วก็ค่อยทำเป็นโซนครัว แล้วข้างหน้ามีเกาะด้วย เดี๋ยวแวะขึ้นไปตัดต้นไม้เนาะ ครับเดี๋ยว เอาปลามากินนะ หิวแล้ว ผมต้องทำขวดน้ำแล้วนะยังไม่ได้ทำเลยขวดน้ำนี่ไงไว้ดื่มกิน นี่มันเก็บได้หลายกินได้หลายครั้งเนาะขวดหนึ่ง มันจะมีหลอดฟ้าๆข้างล่างอยู่ โอเค เผาแร่ต่อ เดี๋ยวเราทำขวานเหล็ก แคปสอง แคปสอง แล้วก็น็อตหนึ่ง น็อตไปไหนน็อต นี่ไง เรียบร้อยได้ขวานมาละ นอน ไป มาดิ มาเพื่อน โอ้ย มาตัดไม้ก่อนเก็บของก่อนแล้วกัน หีบไม่พอนะเนี่ยของเริ่มเยอะ บานพับบานพับ มา ตั้งหีบ ของเต็มไวจัง เดี๋ยวทำหอกเหล็กดีกว่า ต้องเอาบานพับด้วยเหรอ บานพับมันทำไงอ่ะ อ๋อไม่ได้บานพับ เหล็กกับน็อต แล้วก็เชือก เรามีใบเนี่ย โอเค เรียบร้อยหอกเหล็ก มาเท่านี้ช่องก็ว่างละ เฮ้ย ทำไมเนี่ย ฮะ ไม่ไหวแล้วเว้ยมา ตาย ทีเดียวจอดไงล่ะเพื่อน เล่นกับใครไม่เล่นฮะ ฟาร์มเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมฟาร์มสักครู่เนาะ หนังหมูเนี่ยมันเอาไปเลี้ยงได้ไหมอ้าวได้เนี่ย เรียนรู้ไปแล้วไงต่ออ๋อ แสดงว่าเราต้องเลี้ยงสัตว์ถึงจะได้กระเป๋ามาเฮ้ยถัง ปึ๊บเปิดกล่องนะได้อะไร กระถางต้นไม้เหรอ มีอะไรเผากินได้บ้างเนี่ย ทีนี้มา อุ้ยเป็นหน้ายิ้มเลยเว้ย <laughs> หน้ายิ้มเฉย ครับเป็น อันนี้ ได้กี่ก้อน ได้12ก้อน ตากไว้ตากไว้ โอเค อ๋อเรามีขนนกนี่ นกเอาไปเรียนรู้ เรียบร้อยก็ ตัดแผงวงจรมันทำยังไงวะเนี่ย โอ้ทำได้แล้วเนี่ยแผงวงจร พลาสติกแล้วก็ copper แล้วก็กาวสาหร่ายกาวสาหร่าย นี่ ปึ๊บ เอาไปเรียนรู้ ที่เปมาแล้วก็ ธนูหัวเหล็ก แล้วก็แปรงทาสี แล้วหั่นในพวกนี้ทิ้งก่อนดีกว่า แล้วก็สร้างเป็นแบบอันเนี้ยเนาะ นี่ แปะลงไป แปะลงไป เพื่อความสวยงาม เราต้องทำ เสียใจ แปะลงไป เพราะมันต้องแปะตรงนี้ด้วยนี่หว่า โอเคใช่ใช่ใช่ แล้วก็อันนี้ด้วย 2 3แปะแปะ โอเค โคตรเปลืองไม้อะบอกให้ กับพลาสติกอะอย่างเปลืองเลย อันนี้ผมว่าต้องครอบเหล็กด้วยนะเนี่ยเผื่อมันมุดมากัดได้เนาะ2ก้อน ตะปูมา แล้วก็เหล็ก เหล็กไปไหนอะ ไม่ใช่เหล็กเขาเรียกอะไร เมทัล ปึ๊บ นี่ต่อเขาให้ เอ้าขาดตะปู เรียบร้อย เสียงอะไร นี่นี่ นี่แน่ ต้องซ่อมอีก มันเปลืองไหมเนี่ย ผมจะทำอะไรวะเนี่ยอ๋อ จะสร้าง อันนี้อีกหน่อยหนึ่ง ที่ดักของสองฝั่ง ผมอยากรู้ว่ามันมีอะไรที่แบบกันฉลามกัดไหม กันฉลามกัดที่แพเราเนี่ย น่าจะมีนะ เนาะ มันไม่มีได้ไง ของมันต้องมี แห้งแล้ว เตาเผา มันทำอะไรได้บ้าง ทำได้แต่เตาเผา ไม้ตะปู ไม้กับตะปู ไม้ ตะปูมีแล้วขาดไม้ นอนก่อนแล้วกัน ตื่นเช้า คนผมเห็นในกลุ่มคนที่เขาแพใหญ่ๆกันเนี่ยเขารับมือกับฉลามยังไงวะเนี่ย ก็จะวิ่งไปสมมติอยู่ตรงนี้แล้วแพเรายาวไปนู่นเลยนะ ก็จะวิ่งไปถึงอะมันกัดพังหมดเลยมั้ง เนาะ เตรียมตัวทิ้งสมอ ทิ้งสมอ โดดน้ำ ปึ๊บ โดดน้ำ แทง แทงเอาดิเอาดิ ไม่ได้แดกหรอกเว้ย ได้สูตรอาหารมาด้วย 1 2สวย ทางอีก2อัน2เตา2เถา มันก็เยอะนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่เยอะ เยอะแล้วนะ6อันน่ะ6เตาเผา เฮ้ย ไอ้นี่นี่อันใหม่เลยอันเนี้ย อันนี้มันอันใหม่ อันนี้มันอันใหม่ ไอ้เวรเลย ผมสังเกตแล้วมันกัดแต่รอบนอกเว้ย รอบในมันไม่กัด แสดงว่า เราแปะตะปูได้เนาะ เอ้ยไม่ได้แปะตะปูแปะหนามอะแปะเหล็กได้ เอาอันเนี้ยมาไว้กลางๆ ไว้ตรงนี้ โอเคแล้วก็เสานี้ เสาดูลมไว้ใกล้ๆกันนะ แล้วก็ตีกรอบทำครัวไว้ตรงนี้แล้วกัน ผมเสียดายไม้ เอามาเผาปลาให้หมดก่อน วางแผนไว้แล้วว่าจะทำครัวไว้โซนนี้แล้วกันนี่แถบนี้ทำครัว โอเคผมวางโต๊ะวางอะไรไว้ตรงนี้แล้วเผาปลากินดีกว่าหิวแล้ว เผาปลาโอเคเข้าใกล้เกาะใหญ่ขึ้นมาทุกทีแล้วอู้มีหมูป่าต้อนรับอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวผมจะเทียบท่าแถวๆนี้เนาะ หักเรือนิดหน่อย โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปฟาร์มสักครู่เนาะเดี๋ยว skip ให้เดี๋ยว speed ให้ ลัง ใช้ได้นะเนี่ยตัดไม้ก่อนฟาร์มบนเกาะสักครู่ครับ โอเคขุดดิน ไม่รู้มันเอาไปทำอะไรได้ขุดไปก่อน นกมันไปไหนแล้ววะโอ้เจอแล้ว เอ้า ไปไหนละอยู่นู่น โฉบใกล้ๆหน่อยเพื่อน โฉบล่างเนี่ยโอ้ แถวนี้แถวนี้ เชี่ยนี่ เอ้า โอ้โหธนูหมดแม่งเอ้ย มาฉบใกล้ๆได้ไหมวะ ดูมันดิ เอ้ยเซ็ง3 วัน 4 วันในเกมแล้วเนี่ย ไอ้เชี่ยนี่ ใกล้ๆหน่อยเพื่อน เออโดนเอาตายสวย นี่คายาคาเย็นเหลือเกิน ดอกธนูคืนมาด้วย โอเคเดี๋ยวต่อไปผมฆ่านกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมต่อไปเดี๋ยวต้องฟาร์มรอบเกาะอันนี้ เกาะใหญ่มากโอนฝั่งนู่นอ่ะกว้างมาก ฟาร์มนานแน่เจอกัน ไปเดินหน้าเต็มกำลังจ้า เฮ้ย เชี่ยนี่ นกอยู่ในรังสองตัวเห็นไหม อุ้ยเอาบินไปแล้วตัวนึง บั๊กก่อนทุกทีมันอยู่รังละตัวนั้นน่ะ น่าจะเป็นบั๊ก หิวน้ำจัง กินน้ำกินน้ำ เฮ้ยตกตกตก โอเค เดี๋ยวจะสร้างไอ้เตานี่อีกอันหนึ่งดีกว่า โอเค เดี๋ยวนะเอาขวานมาก่อนนะ ขวานขวาน เออมันต้องอย่างนี้เนี่ย เอาไม้หมด ไม้หมดอะ ทำฮุกก่อนแล้วกัน ฮุกไว้ช่องแรกวางไว้ตรงนี้ วัด เกาะใหญ่แก้วอ่ะ โอเคครับครัวก็ยังสร้างไม่เสร็จเนาะแต่ว่าปล่อยเท่านี้ก่อนเลยกันเพราะว่าผมต้องเคลียร์ แถบเนี้ย เคลียร์แล้วก็ทำเป็นแบบโค้งเว้าเหมือนฝั่งโน้นอะ ทำเป็นสองฝั่งเนาะตรงนี้ต้องเปลี่ยนไม้ต้องเปลี่ยนอะไรด้วย ครัวก็เลยไว้เท่านี้ก่อนละกันแล้วก็ part หน้าเราก็จะลุยเกาะนี้เหมือนเดิม โอเคครับสำหรับเกม Raft part นี้ก็ขอจบไปเท่านี้ก่อนละกันเนาะ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับรวมทั้ง คำหยาบคายอะไรก็ตามที่สบถออกมาเนาะ ทั้งหมดนี้เป็นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วย เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆลงไปเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย